Welcome to Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับ Mazda CX-9 รุ่นปี 2026 รถ SUV ขนาดใหญ่ที่มาพร้อมความหรูหราและสมรรถนะที่น่าตื่นเต้น Mazda CX-9 ใหม่ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดผสานความสง่างามความแรงและเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่ม SUV ขนาดใหญ่ตั้งแต่แรกเห็นคุณก็จะสัมผัสได้ถึงปรัชญาการออกแบบโคโดของ Mazda ที่พัฒนาขึ้นให้ CX-9 มีความโดดเด่นบนท้องถนนกระจังหน้าขนาดใหญ่เส้นสายตัวรถที่โค้งมนและปราณีตอทำให้รถดูมีความเคลื่อนไหวแม้จอดนิ่ง ทุกส่วนดูละเอียดและพรีเมียมอย่างชัดเจน เมื่อเข้าไปในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องรับรองหรู ไม่ใช่เพียง SUV ทั่วไปวัสดุคุณภาพสูงครอบคลุมทุกพื้นที่ ทั้งเบาะหนังนุ่มและรายละเอียดตกแต่งที่ประณีต การนั่งสบายมี 3 แถวรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7 คน และไม่เหมือน SUV อื่น ๆ ที่แถว 3 มักคับแคบ CX-9 ทำให้ผู้ใหญ่สามารถนั่งได้สบาย คอกพิทสำหรับคนขับถูกออกแบบอย่างชาญฉลาด มีจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่และตัวควบคุมหมุนของ Mazda ที่ช่วยลดสิ่งรบกวนแสงบรรยากาศภายในเพิ่มความอบอุ่น ขณะที่หลังคากระจกพาโนรามาเติมแสงธรรมชาติเข้ามา ทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกโปร่งโล่ง ใต้ฝากระโปรง CX-9 รุ่น 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบที่สมดุลระหว่างกำลังและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบให้การเร่งที่ทรงพลังสำหรับการขับบนทางหลวงหรือในเมือง เทคโนโลยี Skyactiv ของ Mazda ช่วยใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ การควบคุมแม่นยำด้วยโครงสร้างและระบบช่วงล่างใหม่ที่ให้ความนุ่มนวลโดยไม่เสียความสนุกในการขับขี่ รุ่นขับเคลื่อน4ล้อเพิ่มความมั่นใจบนทุกสภาพถนน ลดเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือน ทำให้การเดินทางไกลสบายยิ่งขึ้น เทคโนโลยีใน CX-9 รุ่นนี้จัดเต็มระบบ Infotainment เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างไร้รอยต่อ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอทัชสกรีนความละเอียดสูงตอบสนองไว ฟีเจอร์ความปลอดภัยล้ำสมัยเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติอัจฉริยะ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดบอดและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติมีมาให้ครบ ระบบเสียงใหม่ให้คุณภาพเสียงคมชัด ไม่ว่าจะฟังเพลงหรือพอดแคสต์ Mazda CX-9 รุ่นปี 2026 ไม่ใช่แค่รถสวยหรูแต่สร้างประสบการณ์การขับขี่ที่ครบถ้วน รายละเอียดทุกอย่างตั้งแต่ภายนอกถึงภายใน ถูกปรับแต่งอย่างรอบคอบเหมาะกับครอบครัวนักขับที่ชอบความสนุกหรือผู้ที่ชื่นชอบ SUV ที่ผสมผสานสไตล์สมรรถนะและความสะดวกสบาย Mazda ยืนยันอีกครั้งว่าการขับ SUV ขนาดใหญ่ไม่ต้องแลกกับความตื่นเต้นและความหรูหรา ถ้าคุณกำลังมองหารถที่รวมความหรูหรา เทคโนโลยีทันสมัยและการขับขี่ที่สนุกสนาน Mazda CX-9 รุ่น 2026 คือคำตอบรถที่โดดเด่นบนท้องถนนเป็นเพื่อนร่วมเดินทางที่สมบูรณ์แบบและรองรับทุกการผจญภัย